อุ้ยเชี่ย
ให้ห้องนี้ก่อนนะของกลางก่อนนะ
นี่อยู่นี่ข้างหลัง เนี่ยไปนี่อ้อมข้างหลังห้องแรกเลย
อ่ะ
อันนี้เราไลฟ์ได้
อันนี้เดี๋ยว
เรานี่ของเราเลย
อ่ะค่ะ
เราไม่ต้องขอใคร
อ่ะ
นี่ของเรา
โอเคค่ะ พี่คะพี่สิงห์ดำคะสำหรับภารกิจในวันนี้เดี๋ยวช่วยสรุปภารกิจในวันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่า เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราได้ไปลงพื้นที่มา ในวันนี้
ก็นี่ตั้งแต่เช้าไม่ใช่ลืมไป ตั้งแต่บ่ายโมงนะ บ่ายโมงนะเราเข้าพื้นที่แต่จริงก่อนหน้านี้ก็คือผมเนี่ย ฝังตัวอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้ว นะครับก็ไปไปมามาแอบอยู่แถวบริเวณเนี้ย นะครับก็ตามหาพวกนี้มาแล้วก็ สุดท้ายในวันนี้ก็พาเจ้าหน้าที่เข้าไปชี้เราพาไปชี้เป้าก็มีผู้ว่าการจังหวัด แล้วก็มีรองผู้ว่านะครับแล้วก็มีผู้ตรวจการ กระทรวงแรงงานนะครับ ชุดไตรเทพพิทักษ์นะครับแล้วก็มีปลัดจังหวัดนะครับวันนี้ แล้วก็พวกเราภาคประชาชน
มีทีมเสริม
เข้าไปชี้เป้า
ทีม
นะครับไปช่วยเจ้าพนักงาน นะครับเจ้าหน้าที่ แล้วก็สรุปว่า วันนี้ มีการค้นเจอ อาวุธ เจอยาเสพติดยาบ้านะครับแล้วก็มีแรงงานเถื่อน วันนี้นะครับ แล้วก็แรงงานกี่คนนะผมยังไม่ได้สรุปยังไม่รู้เลยแล้วก็มีพวกยาดอง น้ำเมานะครับเหล้าเถื่อน นะวันนี้ แล้วก็ ยังทำอะไรเจ้าของไม่ได้เลย เพราะว่าพอเราเข้าไปตรงนั้นจริงๆแล้ว มันมีหลายคนหมายถึงว่า ไอ้คนนี้ปล่อยให้เช่าคนนี้ปล่อยให้เช่าเช่าเช่าต่อกัน ก็เลยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สรุปว่าจะต้องใครจะมารับข้อกล่าวหาซึ่งมีอาวุธสงครามด้วยแล้วมีกระสุน เยอะ วันนี้พวกยาเสพติดไม่ใช่เหมือนถึงกระสุนนะแล้วมีพวกยาเสพติดมีอะไรต่างๆเนี่ยส่วนโต๊ะสนุกเนี่ยมีหลายโต๊ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่นะครับ ซึ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีนโยบาย นะครับบอกว่าน่าจะสั่งปิดนะครับอันนี้คือ ผมได้ยินมานะครับขอประชุมกันอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอการประชุมอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นว่าจะสั่งปิดสถานที่นี่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเข้ามาก็มีคลิปมีวิดีโอพวกแหล่งมั่วสุมต่างๆเนี่ยนะครับถึงจะ ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหาจริงๆแต่ว่ายาเสพติดอยู่ในนั้นอาวุธสงครามอยู่ในนั้นนะครับเดี๋ยวต้องหาผู้รับผิดชอบอยู่แหละนะครับครับ
สำหรับ ภารกิจในครั้งนี้ค่ะพวกพี่ทราบเบาะแสกันได้อย่างไรคะหรือว่าเป็นจากทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพี่ไปเจอเองหรืออย่างไร
จริงๆนะตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มานะ5-6 เดือนแล้วนะ
เราทำมานาน
5-6 เดือนแล้วคราวนี้พอ พอเราไปยื่นหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้หน่อยนะครับตั้งแต่ไม่มีใครสนใจนะครับตั้งแต่ผบ.ตร.ตั้งแต่
กรมน
กรมน.นะครับหน่วยงานราชการนะครับไม่มีคนสนใจแต่พอเรา ไป คือมันมีเหตุที่มีทหารหน่วยการข่าวนะครับ มาขอข้อมูลจากผมเราก็เริ่มลงพื้นที่นะครับประมาณ1 เดือนเต็มๆนะครับที่ทั้งมีทั้งทหารเรือมีทั้งทหารบกนะครับแล้วก็มีผู้ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่แหละครับเราก็ประสานแล้วก็ผมก็ พอได้ข้อมูลทั้งหมดก็มาแจ้งทางทีมงาน นะครับก็เพื่อที่จะขอคำปรึกษานะวันนั้นก็มีการประชุมกันก่อนหน้านี้นะครับว่าผมพร้อมแล้วแล้วก็เตรียมพร้อมทั้งหมดแล้วมีหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เลยปรึกษาทีมงานว่าเราต้อง เตรียมตัวลงได้แล้วครับซึ่งวันนี้ก็เราได้ลงจริงๆนะครับ ครับ
ถามว่าเราดูมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงวันที่ทางเจ้าหน้าที่เขา มาจับกุมกันเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายไหมคะพี่สิงห์ดำพี่เต้แล้วก็พี่
พี่เต้บอกเขาหน่อยเองว่าแต่จริงๆนะผมว่า
เป็นไปตามเป้าหมายไหมในวันนี้
เอาจริงนะตอนนี้ก็คือไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะว่าอะไรผมเมื่อกี้นี้ล่ามบอกใช่ไหม เอาเป็นล่ามมาแล้วกันนะครับบอกคนไหนก็ไม่รู้มีล่ามอยู่ห้าคนของเราวันนี้นะครับบอกว่าจริงๆอ่ะเจ้าของบ้านเขารู้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วที่ดูเว็บไซต์ นะครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่ลง ก็งงเลยเนี่ยแต่ยังดีนะที่ว่าเราเข้าไปแล้วเราต้องเจอของ
ได้อะไรบ้าง
ยังได้อะไรมาบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะปิด สถานที่ตรงนี้คือยังไงเราต้องการขอร้องให้ขอให้ปิดนะเพราะว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุม
ก็ต้องดันให้
นะแล้วก็มีการ เราทราบมาเมื่อกี้นี้นะครับว่ามีบัญชี การซื้อขายค้าประเวณีด้วย นะครับ น่าจะมีอยู่นะครับนี่ก็อาจจะนำไปการค้าเขาเรียกว่าค้ามนุษย์นะครับ นะก็ ถึงจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายถึงคิดว่าข่าวมันรั่ว อันนี้ก็ยังไม่มีใครพูดนะเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พูดแต่ว่า ผมทราบมาว่า เขารู้มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้า นะครับ เต้บ้างพี่เน่บ้าง
เออพี่เต้บ้าง
พูด ความ
อ่า
ปกติพี่เต้จะขึ้นตลอดเลย
ก็คือจริงๆวันนี้นะคือเราก็เหนื่อยกันมา
เหนื่อย
ทั้งวันนะก็เต็มที่ทำงานเต็มที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐอย่างเต็มที่เลยครับ โดยการที่เราเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานอย่างเต็มตัวแต่ว่าไม่ได้มีเอกสารยืนยันรองรับอะไร นะครับแต่สิ่งที่เราทำเราทำภายใต้กฎหมายที่เราทำได้นะครับ ในการไปช่วยเจ้าหน้าที่การปิดล้อมการค้นหา search ค้นหา tracing ต่างๆเราทำหมดละ สิ่งที่เราเจอเป้าหมายยาเราเจออาวุธเจอแล้วก็แรงงานเถื่อนเจอค้าประเวณีมีทุกอย่างมีหมดดังนั้นผมถามว่า complete ไม่เราไม่พูดว่า complete แต่เราว่ามันก็ไม่ได้เหลวซะทีเดียวพี่
ครับ
เราไม่เหลวซะทีเดียวเรายัง 80% ความผิดมันมองเห็นแล้วมันมีเห็นแล้วเราจะดันอย่างไรให้พื้นที่ตรงนี้ มัน มีการโดนสั่งปิดหรือ ให้เจ้าของที่แม่งจะเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ย มาจดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
นิ้วพี่ไปปิดไมค์
ไปแล้วผมว่านะ
ถ้าเกิด ถ้าในกรณีที่มันปิดไม่ได้เราต้องพูดในสองแบบในกรณีที่มันปิดไม่ได้ก็ต้องมาดูว่าให้แม่งทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าทำไม่ได้หรือว่าเจ้าหน้าที่เขามองแล้วว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุมที่ entertainment ที่มันไม่ควรจะมีมันก็ควรจะปิดต่อไปหรือไม่ควรจะมีตรงนั้นนะฮะ จากสิ่งที่ผมได้พูดคุยกับพวกแรงงานพม่าแล้วก็คนที่อยู่ข้างใน ก็อย่างที่ได้ยิน เขารู้มาแล้วตั้งแต่เช้านะครับว่าพวกเราจะเข้าแต่ผมก็ไม่รู้ว่ารู้ได้ไงนะผมไม่รู้นะ แต่อันเนี้ยผมก็ไม่ได้ปักปำใครว่าข่าวนี้จากใครจากพวกเราอาจจะเป็นจากพวกเราก็ได้นะหรืออาจจะเป็นจากใครที่เห็นเราอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าวันนี้ก็ถามว่า 80% ที่เราทำได้ก็ถือว่าโอเค ได้ทำให้จังหวัดสมุทรสาคร ไม่มี Entertainment Complex
อย่างน้อยก็สั่นสะเทือน
ของพม่านะสั่นสะเทือน ก็ผมในฐานะภาคประชาชนแล้วกันเนาะ เรามีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำเพื่อจังหวัดสมุทรสาครและก็ทำเพื่อแผ่นดินประเทศไทยของเราประมาณนี้
อยากได้ยินที่พี่พูดบ้างพี่ไม่ค่อยพูดเลยแต่พี่มาร่วมปฏิบัติการตลอดเลยค่ะพี่เนตร
ครับก็อย่างที่บอกนะวันนี้อย่างที่เราได้เห็นกันนะพวกเราก็เป็นภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตลอดนะครับก็วันนี้อย่างที่บอกเก้บอกว่าสำเร็จ 80% ใช่ครับจริงๆมันสำเร็จ 80% ไอ้ 20% เนี่ยคือมันไม่ได้ตามเป้าคือไม่ได้ ใหญ่ใหญ่ๆอย่างที่เราต้องการอย่างเช่นอาวุธสงครามใหญ่ๆแล้วก็ ยาเสพติดล็อตใหญ่ๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าปฏิบัติการทุกอย่างมีหมดครบอย่างที่ได้รับแจ้งมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ วันเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยก็ผมว่าตัวผมเองกับทางทีมงานเนี่ยที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะผลักดันให้ทางEntertainment Complex เนี่ยให้มันมีการถูกปิดดีกว่าเพราะว่ามันผมพูดตรงว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับก็อยากให้จริงๆแล้วอยากใจในลึกๆเนี่ยอยากให้ มีคำสั่งผู้ว่าเลยให้สั่งปิดไปเลยไม่ให้เปิดอย่างเงี้ยเพราะว่าดูแล้วมันเป็นภัยต่อความมั่นคงนะที่เราที่อย่างที่เราเห็นไปวันนี้นะทุกคนได้เห็นกันครับประมาณนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วนะที่เราตามติดมาตลอดนะไม่ใช่เป้าหมายของเราคือไอ้เลนคือไม่ใช่เป้าหมายเรานะ
ไม่ใช่ใช่
ก็คือไอ้โย่งมากกว่านะครับแต่บังเอิญว่า
กำลังจะฝาก
ในขณะที่ผมตามติดก่อติดมันอยู่นี่นะพอดีไอ้โย่งกับไอ้เลเนี่ยมัน
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันมันแตกคอซะก่อน ไอ้โย่งมันก็เลยขนของจากไอ้ข้างในเนี่ยออกไปซะซึ่งในการขนของมันเราไม่รู้ว่ามันขนของอะไรไปบ้าง
ขนอะไรไปบ้าง
แล้วก็ไอ้โย่งเนี่ยกำลังมันก็ขึ้นเข้าออก ระหว่างชายแดน พม่ากับไทยอยู่ในขณะนี้ที่ผมติดตามอยู่ตลอดนะผมตาม มานานแล้วซึ่งเป้าหมายต่อไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนที่มันทำอะไรมันก็ต้องทำอย่างนั้น เราต้องไปดูว่าตอนเนี้ยก็คือ
เราต้องได้เราต้องได้เงิน
เขาเรียกว่าพม่านะกับกะเหรี่ยงเนี่ยกำลังทำสงครามกันอยู่กำลังปะทะกันอยู่นะครับแล้วก็คนที่ส่งเสบียงอาหารเนี่ย นี่ผมยังบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่อง ผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยท่านต้องรับทราบด้วยนะว่า อย่าปล่อยให้พวกนี้มาตั้งกองเสบียงอยู่ที่ประเทศไทยหรือจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับมาตั้งกองเสบียงแล้วก็พอพม่าเขาตีกันเสร็จเราก็ดัน เสบียงไปส่งไปให้กับทางพม่าถึงกะเหรี่ยงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมว่าพวกนี้มันเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็เหมือน ทำให้สองประเทศอ่ะระหว่างพม่ากับไทยเนี่ยมันมีปัญหากัน อันนี้เราต้องคิดให้เยอะๆนะครับ ที่ตอนนี้มันมีหลักฐานจริงๆเลยก็คือต่อไปนะคือตัวโย่งเนี่ยนะครับตัวโย่งเนี่ยผมจริงๆก็คือเป้าหมายของผมนะเป้าหมายของผมก็คือโย่งนะครับที่มันขนเสบียงจาก ประเทศไทยเนี่ยไปส่งให้กับพม่าในขณะที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่ในขณะนี้นะครับ คุณปล่อยเจ้าหน้าที่รัฐปล่อย ให้ พม่าแล้วก็ต่างด้าวเนี่ยมันเขามาตั้งกองเสบียงอยู่นะขอให้มาทำอาชีพมาทำงานนะครับแต่มาตั้งกองเสบียงรับบริจาค เพื่อส่งไปให้กองกำลังของกะเหรี่ยงนะครับที่ต่อต้านกับมิงออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับ ตามนี้ผมว่าต่อไปเราต้องคิดอะไรเยอะๆและเราต้องทำดันเรื่องนี้ต่อนะครับ ดันเรื่องนี้
ผมเสริมนิดเดียวพี่ครับผมเสริมเรื่องไอ้โย่งอะนะไอ้ยาวเนี่ย คือผมไม่หยุดนะเรายังไม่หยุดแล้วผมรู้ว่าคุณเอาอะไรออกมาจากจุดที่เราลงวันนี้ ไอ้คนของคุณจะบอกผมหมดแล้วคนที่คุณทะเลาะด้วย บอกหมดแล้ว นะว่า คุณมีอะไรคุณเอาอะไรไปได้เงินไปเท่าไหร่เขาบอกผมหมดแล้ว แล้วผมจะบอกให้นะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย เขาจะเล่นคุณ แล้วเขาจะให้ข้อมูลกับผม ผมบอกเลย รอดูช็อตหน้าเป็นของคุณแน่นอน แล้วผมรู้แล้วที่พักของคุณอยู่ไหน นะแล้วก็ของเก็บอยู่ที่ไหน เงินบัญชีอะไรรู้ละมีหมดละเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนทำงาน
แล้วก็เดี๋ยวนี่นะเนี่ยแล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่าตอนนี้มีการเรื่องเงินเรื่องการเงินต่างๆเนี่ยนะครับต่อไปเจ้าหน้าที่เขาจะ ตรวจสอบเรื่องในบัญชีของไก่องค์กร
สืบเส้นทาง
นะครับเจ้าของที่ไก่องค์กรเนี่ยก็คือเส้นทางการเงินอะไรเงี้ย
ไปไหนบ้าง
นะครับทีนี้เรายังพูดไม่ได้เรื่องนี้รอให้เจ้าหน้าที่เขาสรุปก่อนดีกว่าว่าเส้นทางการเงินไปทางไหนอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครมันเนี่ยท่านต้องไม่วางเฉยในเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะขนาดภาคประชาชนอย่างเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะแต่เจ้าหน้าที่รัฐเขาต้องคิดว่าอย่างไรนะโอเค
ครับ
พี่เนตรเสริมหน่อย
อ้าวเส ไม่ได้เสริมไหม
จริงๆเมื่อกี้ที่พี่สิงห์ดำพูดนะว่าเรามาจับไอ้ยาวอะไรเงี้ยพูดถึงไอ้ยาวเนี่ยที่ว่าเขาเป็นพวกทหารกะเหรี่ยงที่ไปต่อต้านรัฐบาลพม่าบางคน ไม่เข้าใจนะโจมตีว่าเราคิดว่าพวกเราเฮ้ยทำไมต้องไปช่วย ทำไมไปช่วยเรื่องปัญหาพม่าเกี่ยวอะไรอะไรเงี้ยพวกเราไปช่วยทำไมจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกเราไม่ได้ช่วยรัฐบาลทหารพม่านะแต่สิ่งที่ไอ้ยาวทำหรือคนที่ทำเนี่ยคือมาตั้งกองกำลังในประเทศไทยในแผ่นดินไทยของเรานะครับและเขาเรียกอะไรอ่ะและไปกระทำการที่กับรัฐบาลพม่าเนี่ยเราไม่ได้สนใจรัฐบาลพม่าแต่สนใจว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาตั้งกองกำลังแบบนี้ในประเทศไทยนะสิ่งที่เราต้องการคือไม่อยากให้คุณมาซ่องสุมหรือแม้กระทั่ง มีการเอาอาวุธสงครามส่งไปให้กับทาง ทหารกะเหรี่ยงสู้กับ ทหารของพม่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันคือภัยความมั่นคงของประเทศไทยเราออกมาเพื่อที่จะปกป้อง
ขอให้มาทำงาน
อธิปไตยของคนไทยนะครับไม่ได้มาออกมาปกป้องรัฐบาลทหารพม่าอย่างที่บางคนไปเขาเรียกว่า คือโจมตีอ่ะครับประมาณนี้ก็พูดให้ฟังกับบางคนก็ไม่เข้าใจครับ
ขอให้มาทำงานพวกมึง
เรา
ขอให้มาทำงานก็ทำงาน
ทำงานอย่ามาตั้งกองกำลังอย่ามาเอาใช้แผ่นดินไทยในการที่คุณจะไปทำภารกิจที่จะไป อะไรเกี่ยวกับนะเกี่ยวกับ การเมืองของบ้านคุณรัฐบาลคุณนะประมาณนี้นะครับ
รัฐบาลคุณเป็นการเรียกร้องความเคลื่อนไหวทางการเมือง
โอเคก็ประมาณนี้พวกเราสามคนนะครับพี่เนตรกสท พี่สิงห์ดำสอสผมเต้อาชีวะนะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ นะก็ผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำมันจะได้อะไร แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันเปิดแสงสว่างแล้วมันก็ไปจุดกระแส
มันเป็น
ทำให้คนได้มองเห็นว่าแม่งมีประเด็นอะไรบ้างนะครับก็รอติดตามพวกเราว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปครับแต่งานเล็กๆเราก็จะไม่ทำแล้วเราจะทำงานใหญ่ก่อน อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวเขารู้
เรื่องเล็กเรื่องน้อย
<laughs> เล็กใหญ่เราทำหมดนะครับก็บอกฝากบอกไว้นะขอให้อยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายวันนี้
ค่ะ
ได้อาชีวะไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหม
เป็นไง
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทางพี่ๆนะคะเป็นภาคประชาชนนะคะเขาได้มาสรุปภารกิจนะคะต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าออยไม่ได้
ก็ชัดเจนครับ
เกี่ยวกับในเรื่องของ ทางด้าน เกี่ยวกับในเรื่องของภารกิจนะเพราะว่าต้องยอมรับเลยค่ะว่าสำหรับภารกิจที่ทางด้านของทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางหน่วยงาน ของทางรัฐบาลเนี่ย ทางของทางหน่วยงานเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเนี่ย นะ
เพราะฉะนั้นมันมีการข่าวออกไป
ก็วันนี้ค่ะสำหรับในการลงพื้นที่ในวันนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ลงพื้นที่นะคะ แห่งหนึ่งนะออยขอบอกเป็นแบบกว้างๆแล้วกันเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องไปกระทบอะไรมากมายนะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะทางด้านของทางหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทาง คุณนฤทธิ์นะคะ นฤทธิ์นิรามัยวงศ์นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองสมุทรสาครพร้อมกับด้วยนายพิเชษฐ์ทองพันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรวมถึงภาคประชาชนอย่างคุณอานนท์กิ่งแก้วนะคะหรือว่าพี่สิงห์ดำแล้วก็ทางด้านของทางพี่เต้อาชีวะนะคะได้ลงพื้นที่เรียกได้ว่าวันนี้เป็นการลงพื้นที่มีเจ้าหน้าที่ร่วมกว่า200คนเลยค่ะในการปฏิบัติการทลาย Entertainment Complex ซึ่งถือได้ว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ นะอีกหนึ่งแห่งในพื้นที่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องเรียกได้ว่าทางด้านของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคือ จับของกลางได้จำนวนมากเลยคุณผู้ชมที่ออยทราบเบื้องต้นนะ จากที่ออยได้ลงพื้นที่ร่วมกับทางด้านของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมี ยาเสพติดนะคะแล้วก็อาวุธสงครามนะ
ไม่ได้นะปิดก่อนไม่ได้เลย
รวมอยู่ด้วยนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรเลยแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ ช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ตรวจเนี่ยก็ตั้งแต่ในช่วงเวลาบ่ายสาม ประมาณบ่ายสามนะบ่ายสามเสร็จภารกิจประมาณช่วง1 ทุ่มค่ะ ก็เรียกได้ว่ายึดของกลางไว้จำนวนมากเลยรวมถึงได้ควบคุมของกลางนะคะเอามาไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาครด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่รวมถึงได้มีการขยายผลในการตรวจสอบไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมออยก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะติดตามภารกิจอันนี้ด้วยนะคะเราก็ต้องให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะที่มีเบาะแสนะคะการกระทำความผิดต่างๆนะแล้วก็พบเห็นเกี่ยวกับทางด้านของต่างด้าวนะไม่ว่าจะเป็นชาวเมียนมาชาวลาวหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยกระทำความผิดผิดกฎหมายสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐได้เลยนะคะโดยเฉพาะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของท่านเองหรือว่าถ้าเกิดพบว่าการกระทำความผิดเกี่ยวกับในเรื่องของแรงงานอย่างเช่นการค้าขาย การประกอบอาชีพค้าขายหรือว่า ชาวต่างชาตินะที่ว่าค่ะพวกวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆก็สามารถที่จะแจ้งให้กับทางกระทรวงแรงงานได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางด้านของ ชาว ต่างด้าวนะคะแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะมาประกอบอาชีพสงวนของคนไทยได้นะรวมถึงหากพบว่ามีเกี่ยวกับ มีการแหล่งซ่องสุมนะไม่ว่าจะเป็นการกระทำความผิดต่างๆอย่างเช่นพวกบ่อนการพนันยาเสพติดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้กับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่ได้นะคะหรือว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นแบบ สายด่วนนะคะ191ไปก็ได้นะเพื่อที่จะเป็นการแจ้งเบาะแส ให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้รับรู้นะเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยความมั่นคงที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะคะซึ่งออยเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าคนที่จะช่วยประเทศเราได้มากที่สุดนอกจากทางด้านของทางเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะคะ ก็คือภาคประชาชนอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่จะ ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะแจ้งผ่านทางภาคประชาชนที่เขาทำอยู่ด้วยก็ได้อย่างทางด้านของทางพี่สิงห์ดำสปปสนะคะหรือว่าจะแจ้งทางด้านของทางหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องต่างๆได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเบาะแสก็จะเป็นการช่วยๆกันไปนะก็สำหรับตอนนี้ออยต้องขออนุญาตจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมนะที่กำลังดูการไลฟ์สดกันอยู่ในขณะนี้ถ้าเกิดใครมีเบาะแสก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสต่างๆเนี่ยผ่านใน ช่องทิศทางไทยได้นะคะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะคะคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ